สวัสดีครับ ผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Toyota Camry นะครับปีประมาณ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ นะครับตัวนี้นะตัวนี้ก็ปุ่มปรับแอร์แบบ แบบหมุนสองข้างนะนะครับเดิมไม่มีจอนะครับเดิมไม่มีจอนะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็คุณลูกค้านะครับที่อยากจะเปลี่ยนจอเป็นจอ Android นะครับตัวนี้ของแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด Core รุ่นเครื่องท้ายยาวนะรุ่นนี้เสียงดีนะเพราะว่าภาคขยายกำลังขับสูงนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะของเขาเนี่ย ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับบอร์ดก็ใหญ่ด้วยนะครับตัวจอเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับแก้วใสสองชั้นนะครับของแบรนด์ Alpha แรม สี่ หกสี่ ซี พี ยู แปด Core นะครับพร้อมชุดหน้ากากนะครับตรงรุ่นนะตัวนี้หน้ากากตรงรุ่นนะครับที่เราจะถอดวิทยุเครื่องเดิมออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้ากาก ชิ้นใหม่นะซึ่งเป็นสองสีเหมือนเดิมนะมีสีบรอนซ์เงินกับสีดำตรงกลางนะครับนี่เราก็จะเปลี่ยนเป็นหน้ากากชิ้นนี้เข้าไปนะครับพร้อมชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับที่เราจะติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับนี่คือเป็นชุดปลั๊กที่เราจะเสียบต่อกับปลั๊กรถเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะที่เขาให้มาในกล่องจอนะครับ มาครบเลยนะครับสาย ยู เอส บี นะช่องต่อสายต่างๆไมค์บลูทูธนะครับครบนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราติดตั้งแล้วเนี่ยจะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการถอดการรื้อหน้ากากนะครับแล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นยังไงบ้างนะครับ